ช่องทางในการหาทรัพย์ออนไลน์ออฟไลน์มาฟังกันนะฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจ้ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ มีโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับสมุดโน้ตเอาไว้จดข้อโต้แย้งของพี่เจ้าของนะครับ และใครใช้ Android มันจะมีแอปพลิเคชัน เอาไว้บันทึกเสียงเวลาเราพูดคุยกับเจ้าของนะครับ เราลองบันทึกเสียงแล้วก็เอามาฟังดูว่าเราพูดอะไรผิดไป ลืมพูดหัวข้อไหนไปหรือเปล่า แล้วเอามาปรับปรุงแก้ไขนะครับผม มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับการเริ่มต้นกับอาชีพนี้ คือใจครับ ทุกคนต้องเคลียร์ใจ พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ และต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้ มาเริ่มกันเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนเริ่มจากเขตที่ตัวเองถนัดก่อนนะครับ อย่างผมอยู่เขตบางนา ผมก็จะ list รายชื่อ โครงการที่เป็นคอนโด เป็นบ้านจัดสรรออกมานะฮะว่ามีทั้งหมดกี่รายชื่อ ก็จะมาแบ่งกลุ่มตลาด ตลาดล่าง ตลาดกลาง ตลาดบน ผมขอใช้คำว่าตลาดล่างนะครับ กลุ่มตลาดล่างจะมี rate ค่าเช่าตั้งแต่ ห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มตลาดกลางก็จะมี rate ราคาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ไปจนถึง สามหมื่น บาท กลุ่มตลาดบนก็จะมี rate ราคาตั้งแต่ สามหมื่น บาท ไปจนถึงไม่มี limit อย่างผมเคยปิดห้องตลาดบนที่มี rate ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ยิ่งทรัพย์มีราคาสูงยิ่งทำงานง่ายนะครับผม ทุกคนอย่ากลัวทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆ พอได้ rate ราคาแล้ว เราก็มาตั้งเป้าหมายกันว่า ภายในหนึ่งวันเราจะโทรกี่ทรัพย์นะครับ ผมเคยสอนลูกศิษย์มาหลายรุ่นแล้วว่าให้โทรอย่างน้อยวันละ สามสิบ แต่ถ้าใครมีพลังเยอะจะโทรมากกว่า สามสิบ ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งมีทรัพย์เยอะยิ่งดี ช่องทางในการหาทรัพย์ออนไลน์ ผมจะเน้นไปที่เว็บไซต์ขายดีนะครับ แล้วค่อยมาเป็นเว็บไซต์อื่นๆ อย่างเช่น See My Home ดี ดี Property Thai Hometown หรือตามเพจอสังหาต่างๆนะครับ การทำเคสเช่าเราจะหาทรัพย์ทางออนไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะหาจากทางออฟไลน์ ทางออฟไลน์หาจากที่ไหนบ้าง เริ่มจากนิติ นิติเขาก็จะมีเจ้าของไปฝากทรัพย์กับเขาค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็เข้าไปติดต่อเลยครับ บอกว่าสวัสดีครับ ผมเป็นเอเจนต์ครับ ผมมีลูกค้าสนใจโครงการนี้ครับ แต่ผมไม่มีห้อง ไม่ทราบว่าทางคุณพี่มีห้องไหมครับ ถามไปเลยครับ ไม่มีผิดถูกครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่ามี ก็บอกเขาไปเลยครับว่าค่าคอมมิชชั่นเราแบ่งกันครึ่งๆนะครับพี่ ถ้าเกิดเขาตอบว่าไม่มีหรือไม่รับเอเจนต์ก็ไม่เป็นไรเลยครับ ก็แค่สวัสดีแล้วเดินออกมาแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร อย่ากลัวนะฮะ ต่อไปพี่รปภเขาก็จะถามทุกคนอยู่แล้วนะครับว่ามาติดต่ออะไร เราก็แค่บอกเขาไปเลยครับ พี่ผมเป็นเอเจนต์ครับ ผมพาลูกค้ามาเช่าคอนโดที่นี่ครับ พี่ครับคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจ อยากจะเช่าคอนโดที่นี่ หรืออยากจะหาซื้อที่นี่ ผมรบกวนให้พี่เอานามบัตรผมให้ลูกค้าถ่ายรูป แล้วบอกว่าคุณพี่แนะนำมา ถ้าผมปิดงานได้ผมจะกลับมาพร้อมกับ ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆเป็นสินน้ำใจส่วนแม่บ้านก็เหมือนกันครับเราก็สามารถพูดคุยกับแม่บ้านได้นะครับว่าถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหาเช่าหรือเจ้าของฝากห้องเช่าก็ให้ติดต่อผมมาถ้าเกิดผมปิดงานได้ผมก็จะมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางแม่บ้านนะครับส่วนพี่วินมอไซค์ผมใช้วิธีการให้พี่เขาขับ ถ่ายรูปโครงการไหนให้เช่า บ้านหลังไหนติดป้ายให้เช่าที่ดินแปลงไหนติดป้ายให้เช่าถ่ายรูปสอง step step แรกคือถ่ายเบอร์โทรให้ชัด step ที่สองถ่ายภาพกว้างว่า เป็นบ้านหลังนี้นะครับแล้วส่งมาให้ผมผมก็จะจ่ายเป็นทรัพย์ละนะแล้วแต่ตกลงกันนะครับหรือจะเหมาเขาเป็นชั่วโมงก็ได้ครับให้เขาคิดมาเลยว่าเข้าสามโครงการนี้พี่คิดราคาเท่าไหร่ เข้าสองโครงการนี้คิดราคาเท่าไหร่ รอติดตามคลิปถัดไปผมจะให้วิธีการรับสายลูกค้านะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าการเริ่มต้นมันเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้าทุกคนไม่เริ่มต้นวันนี้ ทุกคนก็จะไม่เห็นว่าปลายทางของความสำเร็จมันเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ขนาดผมยังทำได้แล้วทำไมทุกคนจะทำไม่ได้ล่ะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ